ธรรมชาติ ธรรมชาติของ จิต ธรรมชาติของจิต จิต แท้ๆจิตคืออะไร แท้ๆคือจิตคือพลังงาน จิตเป็นพลังงาน จิต อาศัย วิญญาณ วิญญาณคือความรู้สึก เป็นตัวสื่อ สื่อ สื่อ สื่อมาถึงธาตุ สื่ออะไรสื่ออารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ สื่อไปหา อารมณ์ อารมณ์มันมาจากไหน อารมณ์มันเป็นอาหารของ เป็นอาหารของจิต โดยอาศัย วิญญาณเป็นตัวรับรู้ รับรู้อารมณ์ต่างๆมาจากอารมณ์มาจากขันธ์ มามาจากธาตุ ธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ประชุมอุ้มสมกัน เกิดเป็นรูปร่าง รูปร่างอันนี้คน รูปร่างเป็นแบบนี้ สุนัขมีรูปร่างเป็นแบบนี้ แมวมีรูปร่างเป็นแบบนี้ ช้างมีรูปร่างเป็นแบบนี้ อันนั้นคือธาตุสี่ของเขา ขันธ์ห้าก็มี มีรูป มีเวทนา มีสัญญามีสังขารมีวิญญาณมีเหมือนกัน สื่อ อันนี้คือขันธ์ ขันธ์ที่มันจะสื่อ สื่อเข้าไปหา จิตวิญญาณ โดยอาศัยวิญญาณเป็นตัวรับความรู้สึก ผ่านขันธ์ วิญญาณ รับอารมณ์ต่างๆเข้าไปถึงจิต จิตมีหน้าที่ตัดสิน ตัดสิน จิตมีหน้าที่อย่างเดียวตัดสิน ใจ ใจคือ ใจคือ ใจคืออะไร ใจคือตัว ตัวอันสังขาร สังขารปรุงแต่ง เรียกว่าเขาเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่ง เรียกว่าใจ จิตตัดสินใจ จิตเป็นตัวตัดสินใจ ตัวจิตตัวใจคือตัว ปรุงแต่ง หาข้อมูลหาเหตุผล หาเหตุผลไม่ว่าจะเป็นทาง เหตุผลทางบวกหรือทางลบ เหตุผลทางกิเลสหรือเหตุผลทางธรรม ถือว่าเป็นสังขาร ทางเอ่อทางทางกิเลสเขาเรียกสังขารปรุงแต่ง ทางธรรมเขาเรียกว่าวิสังขาร วิสังขาร ทำไมถึงเรียกวิสังขาร อันเมื่อมันมีสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้น เราก็เอาวิสังขารเนี่ยคือการ คือการพิจารณาเอาธรรมไปไปหักล้าง ไปหักล้างทางทางกิเลส เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าวิสังขาร หักล้างให้มันเป็นให้มันเป็นศูนย์ หักล้างให้มันดับลง สำหรับผู้ที่เขามีธรรม คนที่เข้าถึงธรรม ขั้นนี้มันจะมีการหักล้างเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่กำลังของ ธรรม มันมาก มากแล้ว กิเลสมันเข้าไม่ถึงแล้วเข้าไม่ได้เพราะว่ากำลังธรรมมันมาก กำลังธรรมก็คือมันกำลังที่ จิตรู้ ใช่ไหม เมื่อเราหักล้างได้ หักล้างได้บ่อยๆหักล้างทาง ทางของกิเลสได้บ่อยๆจะเกิดตัวรู้ขึ้นก็เรียกว่าจิตรู้ จิตมีรู้ขึ้น เรื่องที่จิตรู้แล้วเนี่ย กิเลสไม่สามารถที่จะมาชักชวนให้จิตไปได้อีก ก็เรียกว่าจิตรู้ จิตตัดสินใจด้วยด้วยปัญญาด้วยรู้ อันนั้นนะ มันเรียกว่าจิตรู้ ถ้าจิตยังไม่มีรู้ก็คือจิตหลง <laughs> จิตหลง จิตที่ไม่มีรู้ก็คือจิตหลง ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมหรือทาง ทางโลก ก็หลง ก็เรียกว่าหลงเหมือนกัน เพราะว่าจิตยังไม่รู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นจิตรู้ จะทางธรรมหรือทางโลกก็ไม่ใช่หลงก็คือจิตรู้ จิตที่มีวิชาไม่ใช่จิตไม่ใช่จิตอวิชชา เพราะนั้นมัน มันตัดสินก็ตรงที่มีรู้นั่นแหละ ดังนั้นข้อสำคัญของการเอาเอาองค์ความรู้เข้าไปไว้ที่จิตก็คือการพิจารณา การ พิจารณาทบทวนในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทั้งข้อดีข้อเสียต่างๆที่มันเกิดขึ้น อันข้อดีของมันข้อเสียของมันว่ามันเป็นยังไง มันเป็นไปทางไหน เอามาหักล้างกัน สุดท้ายผู้ที่ตัดสินก็คือจิต จิตที่รู้แล้ว ธรรมมันมีกำลังมากมันก็หักล้าง ฝ่ายกิเลสได้ฝ่ายอธรรม กิเลสมันมีอ่ามันมีกำลังมากมันก็มาหักล้างฝ่ายธรรม แพ้กันไป พ่ายแพ้ ทาง กำลังฝั่งไหนมัน มันมากกว่ากันกำลังปัญญานะก็เรียกกำลัง ในการรู้ รู้รู้เท่าทันรู้ซึ้งถึง สิ่งที่เป็นข้อมูลข้อ ข้อมูลที่เป็นความจริง ใครมันมีมากกว่ากัน ทางฝั่งไหนมีมากกว่ากัน ฝั่งนั้นก็ชนะ ถ้าฝั่งที่มันเป็นฝั่งกิเลสมากกว่ากิเลสมันก็ชนะ กิเลสก็ครองใจไง เป็นฝ่ายกิเลสเป็นฝ่ายครองใจ ก็เป็นฝ่ายของโลโลกียะไป ก็ไม่เป็นฝ่ายของโลกุตตระเป็นโลกียะไป นั่นแหละมันมันสู้กันหักล้างกัน นั้น เราก็ต้องฝึก ฝึก ฝึกพิจารณาให้เกิดปัญญา มันการพิจารณาก็คือการคิดทบทวนในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่มันเป็น ความจริงนะ เหมือนอัน ไตรเหมือนกฎแห่งแห่งไตรลักษณ์ญาณ กฎแห่งไตรลักษณ์ญาณคืออะไร คือ การ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นตั้งอยู่แล้วสิ่งนั้นก็ดับไปเนี่ย เนี่ยเขาเรียกกฎไตรลักษณ์ญาณคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของธรรมดา เมื่อเราเห็นเราเข้าใจ วัฏจักรวงเวียนของมัน เราก็จะเข้าใจว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีการเกิดขึ้น สิ่งนั้น ก็ย่อมจะตั้งอยู่และดับไปนะ เราก็จะเห็นสัจธรรมแห่งความจริงในโลกของความหยาบมันเป็นแบบนั้น มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่พอมันเข้าถึงละเอียด การตั้งอยู่ของมัน น้อยลงถ้าเราเห็น เกิดแล้วมันก็ดับ มันอยู่นิดนึงมันก็ดับ แล้วมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ เกิดดับเกิดดับนี่มันต้องมันไวมากแล้วอารมณ์ ใจความคิดเนี่ยที่มันเกิดแล้วมันดับลงเกิดขึ้นแล้วดับลง เกิดขึ้นแล้วดับลง ดับลงพร้อมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ ต่อเนื่องกันเป็น เป็นเป็นทอดเป็นทอดไป เขาอุปมาเหมือนลิงลิงที่มันไต่ต้นไม้ มือซ้ายมันจับ มือขวามันก็ไปคว้ากิ่งใหม่พอมันคว้ากิ่งใหม่ได้มือซ้ายก็ไปคว้ากิ่งใหม่อีก ขวาขวาซ้ายขวาต่อเนื่องกันไป อาการของ จิตวิญญาณที่มันเข้าไปจับสัญญาอารมณ์มันก็เป็นแบบนั้น อืม อันปล่อยอันหนึ่งมันมันจับอันหนึ่งมันจะปล่อยอันหนึ่งอืมมันปล่อยอันหนึ่งไปจับอันหนึ่งปล่อยอันหนึ่งไปจับอันหนึ่ง เป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีวันหยุด อยู่อย่างนั้น ถามว่า บางเวลา จิตไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรอยู่ว่างๆ ถามว่าจิตมันจับอะไรอยู่ จับเวทนาอยู่ จับเวทนา สุขทุกข์เฉยๆสุขทุกข์เฉยๆจับเวทนา จับอาการนี้ จับอาการสามสิบสองจิตก็จับ ถือว่าจับอยู่ ไม่มีการปรุงแต่งใดๆแต่จับเวทนา จับสัญญาเวทนา จับสัญญารูปจับสัญญาเวทนา ต้องเห็น เพราะว่าสภาวะของจิต ทุกดวง ต้องอาศัยเครื่องอยู่อยู่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะอยู่ โดดเดี่ยวได้ ต้องมีเครื่องอยู่ ตราบใดที่ยังมีธาตุ ยังมีธาตุขันธ์อยู่ ก็ต้องมีเครื่องอยู่ มีคู่แห่งธรรม อันนั้นคือหลัก หลักแห่งความจริง ฉะนั้น ไม่มีทางที่มันจะว่างนะครับว่าว่าง คำว่าว่างที่มันเกิดขึ้น จิตก็อาศัยความว่างนั่นแหละเป็นอารมณ์ เป็นเครื่องอยู่ของใจ ความว่าง อยู่กับอยู่กับตรงที่มันว่างๆตรงที่ว่างๆก็มี มีความว่างอยู่ นั่นแหละ นั้นเวลาเราตามรู้ตามดูจิตของเรา ตามดูความคิดของเรา เมื่อเราตามไปบ่อยๆมันจะเกิดความรู้ขึ้น มันจะเก็บข้อมูลข้อมูลการทำงานของจิต ว่าจิตไปทำวันวันหนึ่ง สังขาร ตัวสังขารปรุงแต่งก็คืออาการของจิตว่าจิตมันทำงานอะไรบ้าง ตามรู้ตามดูตามรู้ตามดู ว่าพอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า ข้อมูลมันมากขึ้น เราก็จะเห็นอาการที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆกัน เราก็จะเข้าใจอาการของจิตว่าจิตมันเป็น อาการแบบนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันเกิดปัญญาขึ้น เกิดความรู้ขึ้นในใจ เข้าใจสภาวะการต่างๆเมื่อจิตเข้าใจสภาวะการต่างๆจิตก็เข้าสู่อุเบกขาอารมณ์ มีอุเบกขาอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ เพราะว่าเข้าใจแล้วก็มีอุเบกขาคือการอยู่ อยู่อยู่เฉย อยู่เฉย อาศัย ความอยู่เฉย ความ วางเฉยเป็นเครื่องอยู่ รู้รู้อยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆไม่วิ่งตามสัญญาอารมณ์ต่างๆหยุดด้วยความเข้าใจ หยุดด้วยสภาวะความเข้าใจ นิ่งเรียกนิ่ง จิตปราศจาก นิวรณ์ต่างๆครอบงำจิตใจ ไม่มีนิวรณ์ครอบ สัญญาณ เวทนาครอบใจนะนิวรณ์ครอบจิตเนาะ นิวรณ์ครอบจิตเวทนาครอบใจ ทำงานอยู่ การทำงาน อันนี้คือ ภาคของนามธรรม ภาคของนาม รูปนาม รูปก็เรื่องภาคของธาตุ ธาตุก็เรื่องของศีล ศีล สมาธิ นะไปเรื่องของปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมล้วนๆแล้ว ศึกษาเรื่องของนามขันธ์แล้ว ละเอียด ขั้นกลางขั้นกลางไปถึงขั้นละเอียด เรื่องวิญญาณเรื่องปัญญาญาณ เข้าสู่ ความละเอียดเข้าสู่ธรรมที่มันสูงขึ้น เข้าใจสภาวะของใจตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็น เมื่อเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ให้เราย้อนเข้าหาใจตัวเองว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะสอนอะไรให้เรารู้จัก อันนี้เขาเรียกว่าการ ย้อนเข้าหาตัวเขาเขาเรียกว่าการสร้างปัญญา ขั้นเบื้องแรกเบื้องต้น สิ่งที่เราเห็นมันคือสิ่งที่เราเขาจะ เราจะเอามาสอนตัวเองได้ยังไง จะมาสอนใจตัวเองได้ยังไงนะ จะสอนให้เข้าใจตัวเองได้ยังไงอย่าสอนออกสอนเข้า เนี่ย ลูกศรอย่าชี้ออกให้ชี้เข้ามัน เก็บเอามาเป็นครูนะสิ่งที่เราเห็นต้องเป็นครูสอนเรา ไม่ใช่เป็นครูไปสอนผู้อื่น เป็นครูมาสอนตัวเองมันถึงจะเกิดประโยชน์ มันถึงจะเกิดธรรมขึ้นในใจเจ้าของ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามก็เก็บเอามาพัฒนาใจตัวเอง สิ่งที่มันเป็นโทษเป็นภัย หรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็เก็บเอามาเตือนใจตัวเอง ไม่ให้เราสร้างแบบนั้นขึ้นมาอีก ให้เรามองเข้ามาแบบนี้ พอเรามองเข้ามาบ่อยๆบ่อยๆเราจะเห็น ความ ไม่ดีต่างๆในใจเรา เวทนาต่างๆที่มันเป็นข้อที่ไม่ดีของใจเรา หรือสัญญาต่างๆที่มันเป็นสัญญาความเคยชินไม่ไม่ดีของเรา เราจะค่อยๆเพราะเมื่อเราเห็น ข้อบกพร่องของตัวเองมันจะเริ่มเริ่มมันจะเริ่มแก้ไขเอาออก ทำไมถึงคนเราถึงทำอะไรซ้ำๆโดยที่เคยชินอยู่กับสิ่งนั้นทั้งที่รู้ว่ามันผิดก็ยังทำอยู่เพราะว่ามันไม่ได้เห็นใจตัวเองไง เราไม่ได้เห็นใจตนเอง เราไม่เคยเข้าไปเห็นใจตนเองว่าใจเรามันเบื่อหน่ายกับสิ่งนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันเต็มใจทำหรือเปล่าไง บางทีมันเป็นการ ที่ถูกธาตุขันธ์บังคับให้ทำใจไม่อยากทำแต่ธาตุขันธ์บังคับให้ทำก็มี ตราบใดที่เรายังไม่เห็นใจตัวเอง เราก็ไม่รู้ความจริง ฉะนั้นการฝึกธรรมก็คือฝึกเข้าไปรู้ความจริงของใจที่แท้ของตนเอง นั้นคือสิ่งที่สำคัญ สำคัญที่สุด คือต้องเข้าไปรู้ความจริง ของตนเอง ในใจตนเอง จิตใจดวงนี้ มันมีความลับอะไรเข้าไปเปิดเผยให้เรารู้จักให้หมด เมื่อมันแจ้งแล้ว มันก็จะไม่มืด แต่ถ้ามันยังมืดอยู่มันก็ไม่แจ้ง ฉะนั้นเรามีหน้าที่เข้าไป ทำให้มันแจ้ง แจ้งในใจเจ้าของ ความลับใดๆไม่มีในใจเจ้าของกันนะ นั่นคือใจที่มันสว่างแล้ว ไม่มีมุมมืด ถ้ามันยังมีมุมมืดอยู่แสดงว่ามันยังไม่สว่าง ถ้ามันยังไม่สว่างอยู่มันก็ยัง หาความจริงไม่เจอ ถึงมันจะสว่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งมันยังไม่สว่างมันก็ไม่เจอความจริง ใจนี่มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหมือน ปฏิบัติได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ขาดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้ ว่าทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ยังไม่ใช่ทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เป็นยังไม่เป็นทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทองมันถ้ามันจะเป็นทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องไม่มีอะไรผสม อันนั้นก็เรียกว่าทองคำ บริสุทธิ์เนี่ยนะ จิต ก็เหมือนกัน จิตวิญญาณ มันต้องไปถึงตรงนั้นเหมือนกัน ต้องไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มันถึงจะเป็นจิต ที่บริสุทธิ์ เมื่อ จิตดวงนี้เข้าถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ มันจะบันทึกไว้เลยจึ๊บ บันทึกไว้ ว่ามันมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันเห็นธงชัยแล้ว มันเห็นธงชัยแล้ว รู้จักแล้ว ที่ยอดที่ที่ที่สุดของมัน ถึงมันจะเปื้อนอีก มันไปถูกแล้วมันเรารู้จักทางแล้วไปถูกแล้ว เราก็จะไปถูกอยู่ ยังไงก็ไปถูกอยู่ นั่นนี่แหละสำคัญ แต่ถ้ามันยังขาดอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าไว้ไม่ถึงไม่บริสุทธิ์ถึงที่สุด อันนั้นยังไม่ถูก ยังไม่ถูก ยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่ ยังไม่จะถือว่าบริสุทธิ์ อันยังไม่ไม่ใช่ ไม่ได้มันต้องถึง มันจะไม่มีว่าอัน มันจะมีแต่ว่า ถึงก็ไม่ถึง มันจะใกล้จะถึงนี่ก็ยังไม่ถึง เกือบจะถึงนี่ก็ ยังไม่ถึง อันแหละเราต้อง ต้องทำให้มันได้จริงๆถึงจริงๆอันนี้เขาถึงว่า มันได้ มีได้กับไม่ได้ <laughs> นี่สำคัญ สำคัญสำหรับผู้ปฏิบัติ เอาวันนี้เอาแค่นี้แล้ว